เราจึงพูดอยู่เสมอว่า ถ้ามันมีคนทำบุญอย่างนี้จะไม่มีใครทำบาป ถ้ามีคนทำดีอย่างนี้จะไม่มีใครทำชั่วเลยในสังคมเนี่ย สังคมมันวุ่นวายทุกวันนี้เพราะมันไม่รู้จักเข้าวัดเข้าวาเข้าหาศาสนา ศาสนาเนี่ยตัวชี้ทางตัวชี้วัดคนว่าดีหรือชั่วบุญหรือบาป มันไปตัดศาสนาออกจาก การศึกษาที่จะนำพา คนให้ไปสู่จุดหมายได้ มันก็เท่ากับตัดคอมนุษย์ออกนั่นแหละ เลยเหลือแต่ความแข่งแย่งชิงดีกันทุกวันเนี่ยอย่างที่พูดเมื่ออาทิตย์ก่อน ถ้าไม่มีศาสนาแล้วโลกนี้จะได้ยินแต่เสียงปืน โลกนี้มีแต่จะแข่งแย่งชิงดีมีแต่โจรมีแต่ขโมยมาฉกมาลัก ผัวใครเมียใครก็จะ นั่นกันไม่ได้ล่ะตอนเนี้ย ความโกหกพกลมก็จะ หาความจริงไม่ได้พูดอะไรมีแต่ โกหกกัน เชื่อถือกันไม่ได้หาความจริงไม่มี โลกนี้มันเต็มไปด้วยสุรายาเมาด้วยของมึนเมาต่างๆที่มาสรรเสริญเยินยอเอาแต่ของที่มันเป็น ของที่มันทำให้มึนเมาน่ะที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้น่ะ เอามาออกสังคมกัน เลยโลกนี้มนุษย์นี่มันจะมีแต่ความบ้า ลำพังมันบ้ากิเลสตัณหาอาสวะมันก็บ้าพอแรงแล้ว ยังมาบ้าด้วยของมึนเมาสิ่งที่จะทำให้ เป็นสิ่งเสพติดด้วยของมึนเมาทั้งหลายอีกด้วย มนุษย์ก็จะผิดปกติ เพราะฉะนั้นโลกถ้าขาดธรรมโลกถ้าขาดศีลแล้วเนี่ย มันก็จะโกลาหลกันอย่างนี้แหละนี่ อย่างที่พูดมี ลูกศิษย์มาพูดว่าปลูกทุเรียนทุกวันนี้เขาต้องไปเอาเสื่อเอา หมอนไปนอนอยู่ใต้นั่นแหละเพราะอะไรมันมีแต่ที่ขโมย บ้านเรือนทุกวันนี้จะทิ้งไว้อะไรไว้ก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ต้อง จะออกจากบ้านก็เป็นห่วงบ้านห่วง เรือนไปแล้ว พวกย่องเบาพวกงัดพวกแง่พวกนี้มันเยอะเหลือเกินตอนเนี้ย ทำนาทำไร่ปลูกตากข้าวก็ตากไม่ได้ล่ะไฟที่จะไปขโมยเอาก็เยอะ นี่มันเริ่มเป็นหนักเข้าไปเรื่อยไปเรื่อยเหตุนี้ผลมันเป็นผลมาอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่ใส่ใจเรื่องศาสนา เราไม่ได้ใส่ใจที่จะทำความดี ไม่มีศาสนาประจำจิตประจำใจ ยิ่งคนสมัยปัจจุบันนี้ยิ่งมืดยิ่งหนา เชิดชูบูชากันเอานักกันหนา ไม่รู้ว่าศีลธรรมท่านแปลว่าอะไรคือความดีทั้งหลาย ความไม่ดีใครต้องการบ้าง แต่ไม่เข้าใจในคำว่าธรรมไปแปลกันทั่ว ศีลธรรมหรือศาสนาก็คือความดีที่มนุษย์ที่จะต้องมีไว้สำหรับรักษาตัวรักษาส่วนรวม หากมนุษย์ปฏิเสธศาสนาปฏิเสธเรื่องศีลเรื่องธรรมแล้วโลกนี้จะได้ยินแต่เสียงปืนอย่างว่านั่นแหละ มีแต่ฆ่าฟันลันแทงกันทุกหัวละแหง ไปอยู่ภาคไหนก็มีแต่ได้ยินแต่เสียงปืน ชีวิต ไม่ได้มีค่ามีอะไรแล้วตอนเนี้ย เพราะความอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่กิเลสมันต้องการใครขวางผลประโยชน์ไม่ว่าประโยชน์ทางไหนแล้วแต่ใครจะตั้งมันขึ้นมา ก็เอาลูกปืนนั่นแหละไปให้ เอาศาสตราอาวุธนั่นแหละไปเบียดเบียนไปสังหารเขาไปทำลายเขา นี่ทำลายกันด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์เรือเครื่อง มือที่จะสังหารได้ ลงมากว่านั้นก็เบียดเบียนกันด้วยเอาศักดิ์เอาสีเอา อำนาจ บาดใหญ่ไปกระทำด้วย ให้เขาเสีย ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเนี้ย มีแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นน่ะมีแต่เรื่องไม่ใช่เรื่องของศาสนาทั้งนั้นน่ะ ใครปฏิเสธศาสนาเหมือนกับเชิดชูบูชาสิ่งที่มันเป็นกิเลส สิ่งที่จะมานำพาให้ ความทุกข์เข้ามาหาส่วนรวมด้วยตัวเจ้าของนั่นเอง เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องศาสนาจะเป็นสิ่งจำเป็นมาก เอาทุกคนทุกคนในประเทศไทยนี่มีแค่ศีลห้าแค่นั้นแหละ ไม่ต้องมีหรอกตำรวจทหาร ไม่ได้มีหรอก ศาลทั้งหลายต่างๆพวกเนี้ยหรือออกหมดเลย ไม่เสียงบประมาณอีกด้วย ไอ้ที่มันเปลืองงบประมาณทุกวันนี้ มันก็เพราะอย่างนี้แหละเปลืองทั้งงบประมาณในการตรวจสอบหาคนที่เช่นตั้งทรงตั้งศาลตั้งนั้นตั้งนี้ขึ้นมาอัยการขึ้นมาเนี่ย เสียงบประมาณเพราะพวกไม่มีศีลมีธรรมเข้าไปคอร์รัปชันพวกเนี้ยมันใช่หมด นี่เกี่ยวกับศาสนาหมด ผัวเมียอยู่ด้วยกันก็หาความผาสุกไม่ได้ ทรัพย์สมบัติหามาได้ก็โดนฉกโดนลักโดนขโมยไปหมด ทรัพย์สมบัติของประเทศชาติบ้านเมืองก็พากันคอร์รัปชันกินหมดอย่างนี้มันจะไม่เหลืออะไร นี่คือความไม่มีศีลมีธรรมทำเป็นเครื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่ ยิ่งใหญ่กว่าอะไรทั้งสิ้น ถึงว่าทำ ถ้าไม่มีธรรมนำหัวใจแล้วเนี่ยเป็นใจที่ ดุร้ายเป็นใจที่โหดร้ายเป็นใจที่ หาความถูกต้องหาความดีไม่มี เราถึงบอกว่าคนดีนี่ถ้าทำดีแล้วย่อมไม่ทำความชั่ว ถ้าคนชั่วแล้วนี่ย่อมเห็นความดีเป็นปรปักษ์ เรื่องศาสนาเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่ก็ยิ่งใหญ่กว่าอะไรทั้งนั้น จะมีศาสนาก็เพื่อจะ มาหล่อหลอมหัวใจของสัตว์โลกที่จะให้อยู่ด้วยกันด้วยความตายอกตายใจกันได้เคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ให้ เคารพชีวิตซึ่งกันและกันเคารพทรัพย์สมบัติของกันและกัน ไม่ไปก้าวก่ายไม่ไปฉกไปลักไปขโมย ไม่ให้ก้าวก่ายเรื่องสามีภรรยาซึ่งกันและกัน ไม่ให้โกหกพกลมคือ ให้พูดแต่สิ่งที่มันเป็นความจริง ทุกวันนี้ไปไหนมีต้มมีแต่ตุ๋นมีแต่หลอกมีแต่ลวงกันทั้งนั้นหลอกกันทั้งโทรศัพท์หลอกกันทุกสิ่งทุกอย่าง หลอกกันไปทั่วล่า เพราะไม่นำพาเจ้าของรักษาศีลรักษาธรรมนี่เอง ถึงว่ากฎหมาย5 ข้อของพระพุทธเจ้านี่แหละที่จะทำให้มนุษย์ได้อยู่ ด้วยความ ผาสุกเย็นใจ